ได้ไหม
มันจะเลื่อนอ๋อไอ้นกดึง
ฮะ
ต้องดึงไว้ถึง
ดึงตรงเนี้ย
เจ้าดึงนี่
โอ้ย
เอา
เอ้
บีบให้มันลึกหน่อยก็ไม่ได้เดี๋ยวมันขาด
ย เอาชอบเอาเข้าแค่หัว
พอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาดู แอเรียกับผู้จัดการเขา เปลี่ยนยางคอครับคอ ท่อเป่าปูนครับ งานไม่มีครับวันนี้ งานน้อยก็ต้อง
เอาไปเอาน้ำยาเลย
ซ่อมบำรุงไว้ครับ
น้ำยาเลย2 ขวด
มาดูกันเลยครับวิธีเปลี่ยนครับผม ไปกันเลยครับ
เองมานี่เอาเร็ว
สวัสดีครับอยู่กับผมเดอะแม็คปูนด่วนครับ
เนี่ยมันทำไมจะไม่ได้ เอาครึ่งเลยนะ
วันนี้งานยังไม่เอาครับ
ครึ่งอ่ะเอาได้ครึ่ง
เปลี่ยนท่อกันครับเปลี่ยนท่อต่อครับ มาดูผู้จัดการกับแอเรียเขาทำอะไรกันครับ
ตัวนั้นได้แต่ว่าตัวนั้นไม่ได้นะเอาให้มันได้
เปลี่ยนยางนะครับยางข้อต่อนะครับ สกรูปูนครับ ดูข้างในครับ เป็นเกลียวนะเป็นเกลียวนะพี่น้อง
เป็นกล้วยเป็ด
เป็นเกลียวแล้วก็ปั่นปูนขึ้นไป
คุยคนทำไมมันไม่เป็นเกลียว
หำเป็ด
แต่มันยากกว่า
ต้องใส่บนสองตัวไม่ใช่
สองตัว
บนหรือล่างวะ
สองตัว มันมีกี่อัน
สาม
ไอ้นั่นเองไม่เอา มันไปไม่ไป นั่นไหม
ผมอยู่นี่มา8 ปีผมไม่เห็นยางดำเข้าไปหาได้ไง
<laughs> แสดงว่าอยู่ในร่างเก่าๆเลย
ไม่รู้แกไปหาที่ไหนเจอ คือแกเอามาจากสายสามหรือเปล่า
ไม่เอามาหรอกจะมาพูดเลย
อยู่นี่แหละ
น่าจะ แกไปลื้อดูตามไอ้นั่นนะ สีดำเลยจะไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยสั่งนะ
อยู่ สมัยไหนแล้วไม่รู้
แม่สั่งมาก็มีแต่แดงแหละไม่ใช่รุ่น
ค่อยๆรูดที่
เองอย่าปล่อยนะ
ค่อยๆรูดที่ละคางเนาะ
เอาหนีบเลยทีนี้
นี่ได้ไหม
มันจะลื่นเอาไอ้นกดึง
ฮะ
ต้องดึงไว้
ดึงตรงเนี้ย
เจ้าดึงนี่
โอ้ย
เอา
หัวหน่อย
ให้มันขยันขยันหน่อย
แดงฉีกง่ายนะ
นะ
แดงฉีกง่าย
เดี๋ยวจะ
เนี้ยไป
เสนอ เจ้านายออฟ ให้3 เดือนทุกคน
ใช่เขาจะไปดึงเงินของคนรถมาอีกอ่ะ
<laughs> โอ้ เอาขันเลยจาน
เขาบอกป้ายแดงเขาไม่ไอ้นี่ด้วยเหรอเขาลืมเลย
แล้วสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สำเร็จไปได้ด้วยดีครับ โดยแอเรียและผู้จัดการครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ